สวัสดีครับ วันศุกร์ที่ สิบเก้า มกราคม หกเจ็ด พบกับผมกิตติพงศ์นะครับ เรื่องของ Geographic Risk ซึ่งบอกแล้วไม่ต้องไปสนใจมากนะครับ ปล่อยให้เรื่องของสงครามยูเครนกับรัสเซียดำเนินต่อไป อิสราเอล ที่ฉนวนกาซากับฮามาสก็เช่นเดียวกัน ขณะที่เดียวก็ของไต้หวันนั้นหมู่เกาะก็เป็นเรื่องของอนาคต ซึ่งยังมีเวลาอีกครึ่งปีกว่าจะไล่ชิงเต๋อขึ้นเป็นประธานาธิบดีในเดือน ห้า พฤษภานี้ และดูว่านโยบายที่เขาจะเดินต่ออย่างไรจะแข็งก้าวจะแยก ออกมาเป็นประเทศนั้น ซึ่งไม่มีใครรองรับนะครับ แม้แต่สหรัฐอเมริกาและ ทั่วยุโรปเองก็ไม่มีมีแค่อยู่ สิบสอง ประเทศ จากนี้ก็คงเป็นเรื่องของความสัมพันธ์ระหว่างจีนกับไต้หวันดำเนินต่อหรือไม่ในเรื่องของทางการค้า เพราะที่ผ่านมา ของไต้หวันนั้นเรื่องทางการค้านั้นก็ drop ถอยลงเพราะจีนเป็นผู้ในการสั่งซื้อมากที่สุด เหมือนกับที่เวียดนามนะครับ contract กับจีนสั่งซื้อข้าว ห้าแสนล้านเหรียญต่อปีนะครับ แบบเดียวกันครับที่ไต้หวันทำเกินมันอยู่ จากนั้นก็มาดูอินเดียที่ทุกคนพุ่งเป้าลงทุนออกจากจีนไปที่อินเดียในเรื่องของ chip maker เรื่องของ supply chain ต่างๆ เรื่องของธุรกิจ เอ ไอ เหมือนกับ ที เอส เอ็ม ซี ที่กำลังไปสร้างที่อินเดีย เพราะจะเป็นผู้บริโภครายต่อไปที่มี หนึ่งพันสี่ร้อย ล้านคน ถึงแม้จะต้องใช้เวลา สาม ปี ห้า ปีในอนาคตผลิต ของชิปต่างๆ ที่จะเป็น supply chain ป้อนอุตสาหกรรมโรงงานให้กับ Apple ที่ไปลงทุนในอินเดีย หรือแม้แต่หลายๆ บริษัทแม้แต่เรื่องของอุตสาหกรรม อี วี รถยนต์ไฟฟ้า ขณะที่เดียวกันอเมริกาก็พุ่งเป้าธุรกิจ เอ ไอ Chip Supply กลับไปที่อเมริกาในปี สองพันยี่สิบหก ทั้ง ที เอส เอ็ม ซี ไปตั้งโรงงานที่นั่น ทั้งไต้หวัน ทั้งญี่ปุ่น และเกาหลีใต้คือซัมซุงและของโซนี่ต่างๆ นี่คือรองรับธุรกิจของ เอ ไอ ที่จะจำขึ้น และอุตสาหกรรม mobile ของระบบ โทรศัพท์ ห้าจี หกจี ซึ่งตอนนี้หัวเว่ย ห้าจี ผู้เดียวในประเทศทั่วโลก และใช้สามารถหัวเว่ย Max หกสิบ ที่จะใช้นาโนเจ็ดได้ครั้งแรกที่ผลิตเองนะครับ ไม่สามารถที่จะกัดสกัดกั้นจีนได้แหละ และจีนจะพัฒนาต่อไปใน สอง ปีข้างหน้า เป็นนาโนสี่ นาโนสาม ถ้าทำได้ นี่คือสิ่งที่อเมริกาวิตกกังวล ถึงได้พยายามออกกฎเกณฑ์บังคับทุกอย่างไม่ให้บริษัทของอเมริกันส่ง supply chain ชิปและแต่เนเธอร์แลนด์ผู้ผลิตเครื่องจักรที่ส่งให้จีนในภาคผลิตของนาโนสูงต่ำต่ำต่ำที่จะมีจุดศูนย์สอง จุดศูนย์สาม ให้กับจีน นี่คือการสกัดกั้น กลับมาดูภาพรวมของ Market Risk นะครับ ซึ่งจริงๆมันอยู่ที่ของเฟดจะต้องลดดอกเบี้ยเมื่อไหร่เท่านั้นเอง ในเดือนพฤษภาหรือมิถุนา คาบยาวมาอาจจะไม่เห็นในเดือนมีนา ถึงทำให้ตลาดหุ้นสวิง ไปกลับ แต่โดยภาพรวมทั้งหมด ธุรกิจ เอ ไอ ที่เติบโตลงทุนมหาศาลใน สองถึงสาม ปีนี้ จะเห็นการเจริญเติบโตในปี สองพันยี่สิบเจ็ด ชัดเจนและมีความต้องการสูงมาก ทั้งอุตสาหกรรมรถยนต์ไฟฟ้า อี ไอ ต้องใช้ material พวกแบตเตอรี่ ต่างๆ ซึ่งเป็นลิเธียม นิกเกิล แล้วก็โซเดียม กลับมาดูที่ประเทศไทยนะครับ เราโชคดีได้เจอลิเธียมไอออน ซึ่งเป็นสำรองอันดับ สาม ของโลกนะครับ ต่อจากโบลิเวียและอาร์เจนตินา เรามีถึง สิบสี่จุดแปด ล้านตัน ซึ่งได้เพิ่งค้นพบโดยกระทรวงอุตสาหกรรม ชัดเจนมี สอง เหมืองนะครับ แล้วเรายังมีโซเดียมไอออน ซึ่งปีที่แล้วได้เจอที่แถวภาคอีสานนะครับ คือจังหวัดขอนแก่นถ้าจำไม่ผิด ชัดเจน สอง ส่วนนี้แหละครับ ลิเธียมโซเดียมไอออน ผู้ผลิตรถยนต์ไฟฟ้าไทยเรามี และกำลังพุ่งเป้ามาลงทุนต้องใช้เวลาอีก ห้า ปี แน่นอนครับ จะต้องใช้ในอุตสาหกรรม อี วี ทุกการลงทุน และมี เจ็ด บริษัทเข้ามาตั้งผลิตแบตเตอรี่ลิเธียมไอออนที่เมืองไทยแล้วนะครับ นี่เป็นจังหวะ opportunity เราจะเป็นฐานผลิต ปีที่แล้วเรา เจ็ดหมื่นห้าพัน คัน ปีนี้เราจะจำขึ้น ร้อยเปอร์เซ็นต์ คือ หนึ่งแสนห้าหมื่น คัน โดยระบบ สามจุดห้า ซึ่งรัฐบาลเกื้อหนุนให้ภาษี หนึ่งแสน บาทต่อคัน และปีที่สองจะ เจ็ดหมื่นห้าพัน และปีที่สามเหลือ ห้าหมื่น คือชัดเจนนะครับ นี่คือธุรกิจ อุตสาหกรรม อี วี Century ใหม่ ธุรกิจยั่งยืนในอุตสาหกรรมโรงงาน ผลิตรถยนต์ไฟฟ้า และอุตสาหกรรมของ เอ ไอ Chip Supply Chain ที่หัวเว่ยจะเอาไทยเป็น Supply ในการผลิต เอ ไอ ของอาเซียน ซึ่งเป็นฮับในอนาคตแข่งกันกับทั่วโลก เราโอกาสเป็น Southeast Asia ที่ใหญ่ยิ่งใหญ่ ถึงบอกให้เป็นจังหวะนะครับ ซื้อสะสมหุ้น sector เหล่านี้นะครับ เข้า portfolio เปลี่ยนเป็น century ใหม่ในการลงทุนให้ดี ทั้งอุตสาหกรรม healthcare อุตสาหกรรมของ อี วี รถยนต์ไฟฟ้า และ เอ ไอ Group ทั้งหมดที่เป็น supply chain ก็คือ Delta Hana เค ซี อี เฉพาะ Qualcomm ซึ่งเป็นไต้หวัน ซึ่งจะมีโอกาสถูก take over ได้หมดแล้วครับ การลงทุนเข้ามายิ่งใหญ่ทั้งของยุโรป ทั้งอเมริกา ทั้งจีน ไต้หวัน ญี่ปุ่น เกาหลีใต้ เราจะเป็นหัวหอกมากในการ supply ต่างๆ ที่เป็น supply chain ของโลกจากนี้เป็นต้นไป ฉะนั้นพึ่งอุตสาหกรรมท่องเที่ยวในอนาคตแค่ปี สอง ปีนี้ จากนั้นอีก สาม ปีถึง ห้า ปีข้างหน้าเป็นอย่างต่ำ เราจะพึ่งอุตสาหกรรมจริงๆ การส่งออกก็อุตสาหกรรมรถยนต์ไฟฟ้า อี วี supply เหล่านี้แหละครับ แล้วก็ในอุตสาหกรรมโซลาร์เซลล์โซลาร์ฟาร์มซึ่งจีนเป็นเหมืองใหญ่ก็จริง แต่เราก็จะมีศักยภาพในการภาคผลิตไป ประมูลงานต่างๆ โดยเกา จี พี เอส ซี กับ บี กิม ก็เช่นเดียวกัน เก็บหุ้นเหล่านี้เข้าพอร์ต เป็น long term call port ให้ดีนะครับ medium to long term เป็นจังหวะ opportunity ยังยืนยันว่าเน้น consolidate รอบสุดท้าย ก่อนที่เฟดจะลดดอกเบี้ยในไตรมาสสองเป็นอย่างช้านั้น คือเดือนพฤษภาหรือมิถุนายังไงก็ต้อง cut rate ลงแน่นอน ถึงแม้ central bank ของเฟดต่างๆ องค์คณะ สิบเก้า คนจะแล้วแต่ใครอยากจะพูดอะไรก็พูด แต่สุดท้ายยังไงต้องลดดอกเบี้ยครับ เทรนด์ดอกเบี้ยลงขาลง เหมือนกับธุรกิจที่อเมริกาก็ค่อยๆ ล้มละลายไป เหมือนกับบริษัทญี่ปุ่นไปเทคโอเวอร์ เอ็ม ดี เอ ผู้ผลิตสร้างบ้านของอเมริกานะครับ ชัดเจนนะครับ ถึง สิบสี่ จุด billion บาท ไอ้ billion ยู เอส ดอลลาร์นั้นคือชัดเจน หลายๆส่วนแล้วครับ จะเป็นการปลาใหญ่กลืนปลาเล็กเท่านั้น และโชคดีที่เจเน็ตยาเรนไปเมื่อสิ้นปีที่แล้วคือเดือน November และจีนกำลังถกกับอเมริกาในเรื่องของ financial banking กำลังถกกันอยู่ที่ปักกิ่งในขณะนี้ ซึ่งน่าจะปลดล็อกแน่นอนที่จีนบอกแล้วก็จะปลดล็อกในเรื่องของ financial banking และอุตสาหกรรมต่างๆ ทั้งในเรื่องของเทคโนโลยีทั้งหมดจะไม่ต้องบีบบังคับให้ถ่ายทอดเทคโนโลยีแล้ว แต่เป็นการประสานร่วมมือกัน นี่น่าจะเป็นข้อตกลงในอนาคตของรัฐบาลจีนกับรัฐบาลอเมริกาหลังจากการเลือกตั้ง November แล้วว่าไม่ว่าจะเป็นทรัมป์หรือโจไบเดนรีพับลิกันกับเดโมแครตยังไงธุรกิจของอเมริกันก็มาก่อน เพื่อให้ทุกอย่างยั่งยืนต่อไปในอนาคต ความร่วมมือทุกทั้งสองฝ่ายแหละครับ จีนกับอเมริกาจะ win-win ทั้งคู่ ไม่ใช่ zero sum game ที่อเมริกาใช้ตลอด คือคือระบบ sanction ที่ทำกับรัสเซียก็ทำไม่ได้ สงครามยูเครนก็คงเจรจา สุดท้ายยังไงมันต้องจบด้วยการเจรจาแหละครับ ไม่มีประโยชน์ เพราะก่อสงครามไปยุโรปกับอเมริกามีแต่สูญเสียงบประมาณแล้วก็เจ๊งทั้งสองฝ่ายอยู่ดีนะครับ โดยรัสเซียเขามีsupply ทุกอย่าง มีน้ำมันมีแก๊สแล้วมีวัตถุดิบในการภาคผลิตของ agriculture ทุกอย่างนะครับ นี่คือภาพผนวกของทั่วโลก ฟังให้ดีและจากนี้เป็นต้นไปตั้งสติในการซื้อหุ้นเข้าพอร์ตในเดือน คิว หนึ่ง นี้ตั้งแต่ No January to February ให้ดีนะครับ หลังจาก Earning Result ออกหมดแล้ว ทุกอย่างจะ growth potential เศรษฐกิจจะจ้ำขึ้นในปีนี้ แม้แต่จีนก็จะดีทุ่มงบประมาณต่างๆ ฉันกลับมาดูตลาดหุ้นไทย ซื้อเข้าพอร์ต เรื่องของการเมืองปล่อยการเมืองคุณพิธา ยี่สิบสี่ ซึ่งอาจจะหลุดในเรื่องของหุ้น ไอ ที วี ก็ได้ แต่การยุบพรรคใน สามสิบเอ็ด มกรานั้นก็เป็นเรื่องของศาลจะตัดสิน สอง คดีสุดท้ายนี้ และทุกอย่างก็จะจบสิ้น กลับมาดูสะสมหุ้นให้ดีนะครับ ไม่ต้องไปห่วงวิตกมากนัก แต่โดยจริงๆ ต้องเก็บหุ้นเข้าพอร์ตแล้วครับ Banking Financial Banking หลังจากจีนกับอเมริกาตกลงได้จะวิ่งตรวจขึ้นแน่นอน แล้วก็กลุ่มอุปกรณ์ supply chain คือ Semiconductor กับ อี วี เดลต้า ฮาน่า คาลคอม เค ซี อี แล้วอุตสาหกรรมไฟฟ้าทั้งหมด เก้า จี พี เอส ซี บี กิม พ่วงไปด้วย Healthcare บี เอช กับ บี ดี เอ็ม เอฟ สวัสดีครับ